นี่ไม่ใช่หน้าผาหรือว่าหุบเหวแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ แต่นี่คือกราฟราคาหุ้นของหุ้นประกันอันดับหนึ่งอย่าง United Health Group หรือว่า UNH หุ้นประกันสุขภาพมหาชนนะฮะที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักนะเพื่อนอะไรเนี่ยทำให้หุ้นดิ่งลงมากขนาดนี้นะฮะและมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บริษัทเนี่ย สูญเสียอำนาจหรือว่าสูญเสียมูลค่าทางการตลาดไปหรือเปล่านะฮะวันนี้จะพาทุกคนมาพูดคุยกันหน่อยนะครับรวมถึงมาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่ามันใช่โอกาสของเราไหมนะครับเราควรจะเข้าไปเก็บในตอนนี้ หรือควรจะหนีห่างนะครับไปให้ไกลที่สุด ในช่วงที่บริษัทเขาเกิดวิกฤตแบบนี้บริษัทสูญเสียมูลค่าทางการตลาดหรือว่า Market Cap ไปเท่าไหร่นั้นเพื่อน เพื่อนๆลองดูหน้าผาตรงนี้นะอันนี้คือมูลค่าที่เขาสูญเสียไปนะจากเดิมที่เคยทำไฮอยู่ที่ประมาณ500กว่า billion นะเพื่อนปัจจุบันนะฮะลงมาเหลือประมาณ230กว่า billion นะถือว่าลงมาได้เยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับการเติบโตในอดีตที่ผ่านมานะเพื่อนลองดูนะครับเข้าตลาดเมื่อปี 1996 นะก็เติบโตมาได้ดีเสมอมานะฮะมีปี 2008 นะที่บริษัทเนี่ยปรับตัวลงอย่างหนักนะอันนั้นก็มาจากวิกฤตทางเศรษฐกิจด้วยนะและหลังจากนั้นนะบริษัทก็เติบโตมาโดยตลอดนะเพื่อนตัวเขียวเยอะมากนะและนะครับอีกหนึ่งวิกฤตที่บริษัทกำลังเจออยู่ณตอนนี้นะเพื่อนก็คือนะครับ ต้นทุนค่ารักษาพยาบาลมันพุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะอัตราการเคลมต่างๆนะมันสูงขึ้นเกินมากๆนะแถมยังมีข่าวร้ายเข้ามากระทบบริษัทอีกเยอะแยะมากมายนะเพื่อนไตรมาสที่2นะก็เลยประกาศออกมาพลาดทั้งรายได้แล้วก็ EPS นั่นเองนะฮะรายได้โตแต่กำไรหดลงนะ Net Margin ก็ดิ่งเหวอีกด้วยนะเพื่อนธุรกิจหลักอย่าง United Healthcare นะเพื่อนแม้ว่าจะเติบโตในทุกภาคส่วนนะครับแต่ว่า กำไรจากการดำเนินงานนะครับกลับลดลงนะเพื่อนซึ่งมันบอกถึงภาวะกำไรเนี่ยถูกบีบตัวนะส่วนธุรกิจ Optum นั้นเพื่อนทำได้ดีนะแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นรายได้ที่เป็นสัดส่วนหลักที่จะสร้างไตรมาสให้กับบริษัทอย่าง UNH นะฮะราคาปัจจุบันเนี่ยลดลงมาอย่างมากนะฮะ ต่ำกว่า300มาได้ไกลเลยทีเดียวนะราคาอยู่ที่ประมาณ261เหรียญนะฮะ Fair Value เนี่ยอยู่ที่ประมาณ411เหรียญนะมี Upside ประมาณ 55% นะครับ หุ้นนี้ก่อนหน้าเคยเป็นหุ้นใหญ่ที่มีความมั่นคงไม่ผันผวนนะฮะ แต่ปัจจุบันนะกลับกลายเป็นหุ้นที่นักลงทุนพากันเทกระหน่ำนะเพื่อนทิ้งดิ่งมาเลยนะฮะแม้ว่ามูลค่าจะหายไปเยอะนะฮะเพื่อนๆแต่สุขภาพหุ้นก็ยังคงดีอยู่นะมันแย่จริงหรือเปล่านะทำไมคนเทขายหุ้นอย่างกับบริษัทจะเจ๊งเลยนะฮะเพื่อลองดูนะครับบริษัทอย่าง UNH นะมีรายได้ระดับ60 billion นะเมื่อปี 2020 นะและปี 2025 นะมีรายได้ระดับ109 billion นะเพื่อนซึ่งใหญ่กว่าหลายๆบริษัทรวมกันซะอีกนะฮะ จากเหตุการณ์นี้นะเพื่อนบริษัทที่เคยเติบโตได้ดีมาโดยตลอดนะแทบจะไม่มีตัวแดงให้เห็นนะฮะในปัจจุบันนะฮะโผล่มาตัวแดง2ไตรมาสติดแล้วนะฮะแถมการเติบโตเนี่ยก็ค่อยๆชะลอตัวลงนะครับนักลงทุนจากเดิมที่เคยไว้วางใจได้ในตอนนี้เนี่ยเขาก็เลย เปลี่ยนใจนะฮะเพราะว่านักลงทุนมันมีทั่วโลกนะเพื่อนเราอาจจะคิดแบบนี้ว่าเป็นโอกาสในการเข้าสะสมแต่ยังมีนักลงทุนอีกหลายคนฮะที่เขาเป็นนักลงทุนสายเก็งกำไรหรือเป็นนักลงทุนที่มองต่างจากเราไปนะซึ่งผมมองว่าบริษัทระดับรายได้ระดับ109 billion เนี่ย ยากมากๆนะที่บริษัทจะเจ๊งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อนการดูไตรมาสเพียงแค่2ไตรมาสเนี่ยยังไม่สามารถตัดสินอนาคตของบริษัทได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะเพื่อนว่า มันอาจจะไม่เร็วๆนี้นะครับที่บริษัทจะฟื้นกลับมาได้นะเพราะว่า เพิ่งจะเปลี่ยนตัว CEO คนใหม่ไปนะแล้วก็ CEO คนใหม่นะครับที่ขึ้นมานั่งแท่นเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์ว่าบริษัทเนี่ยประเมิน เบี้ยประกันสุขภาพต่ำไปนะจึงทำให้ไม่คุ้มต้นทุนนะครับที่เกิดการเคลมเยอะมากมายขนาดนี้นะแถมต้นทุนทางด้านของค่ารักษาพยาบาลนะในอเมริกาตอนนี้ก็ขึ้นสู่จุดพีคมากๆนะกว่าที่จะรอค่ารักษาพยาบาลมันกลับมาอยู่ที่มันควรจะเป็นนะน่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ UNH ร่วงแล้วนั้นเพื่อนก็พาเพื่อนๆใน sector นะฮะดิ่งเหวไปด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ELV นะครับCentene Corporation นะ Molina Healthcare นะ Cigna นะครับเพื่อนๆหรือแม้แต่กระทั่งหุ้นนะครับที่กำลังมาแรงอย่างตอนนี้อย่าง Oscar Health นะก็ลงไปด้วยนะครับแต่ในที่นี้นะเราจะไม่ได้นำ Oscar มาเปรียบเทียบด้วยนะเราจะเอาหุ้นใหญ่เหล่านี้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับเพื่อนๆว่า UNH ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งนะที่นะครับทำผลตอบแทนได้ดี จริงหรือเปล่านะครับเนี่ยเพื่อนๆเปรียบเทียบกันให้เห็นระหว่างแกน X EPS growth นะหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีมากๆนะฮะ2ตัวแรกก็คือ Cigna กับ UNH นะฮะในส่วนของรายได้เติบโตนะครับ5ปีย้อนหลังนะฮะ5ปีโดยเฉลี่ยนะเพื่อนแกน Y นะครับหุ้นอย่าง Molina ทำผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ CNC นะฮะ Humana UNH Cigna ELV เนี่ยพอๆกันนะครับและ Forward PE นะเพื่อนยิ่งวงใหญ่นะยิ่งราคาถูกนะเพื่อนจะเห็นว่าหุ้นอย่าง Humana เนี่ย Forward PE อยู่ที่ประมาณ14เท่านะ UNH Forward PE อยู่ที่ประมาณ13เท่านะ Cigna Forward PE อยู่ที่ประมาณเกือบ10เท่านะจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มประกันสุขภาพในตอนนี้ที่ราคาทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยมีมูลค่าเริ่มน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะมองเห็นโอกาสมองเห็นข้อดี ที่จะเข้าไปเก็บหุ้นนี้กันแล้วนะเพื่อนๆก็ต้องเทคความเสี่ยงไว้สักหน่อยนะครับเพราะบางคนก็อาจจะมองว่า ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะมันน่าจะลงไปอีกยาวๆนะอันนี้ไม่ปฏิเสธเลยนะครับว่าบริษัทเนี่ยหรือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย จะย่ำแย่ไปอีกสักพักใหญ่ๆนะเพื่อนราคาในปัจจุบันว่าถูกแล้วนะมันอาจจะมีราคาที่ถูกมากกว่านี้อีกนะครับหากยังไม่มีข่าวดีอะไรมา บูสต์หุ้นตัวนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆต้นทุนทางการแพทย์นะอาจจะไม่ได้ลดลงเร็วขนาดนั้นฮะที่ผมเคยพูดไปว่าค่ารักษาพยาบาลมันอาจจะกลับมาสู่ภาวะปกติซึ่งไอ้ไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะลากยาวไปมากแค่ไหนนะซึ่งมันส่งผลกระทบนะต่อต้นทุนของบริษัทอยู่แล้วนะเพื่อนซึ่งนะครับบริษัทเนี่ย จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะเพื่อนปี 2025 เนี่ยไม่ใช่ปีของ UNH แน่ๆนะฮะแต่ในระยะยาวหากเรามองข้ามช็อตไปนะอีก3ปี5ปีนะบริษัทไม่น่าจะแย่ ใน time frame ที่ยาวได้ขนาดนั้นนะอย่างมากแย่นะฮะติดกัน2ปีนะถามว่าเราทนได้ไหมนะถ้าเราทนได้นะเพื่อนเราก็จะฝ่าวิกฤตไปกับหุ้นตัวนี้แต่หากเรามองว่า ยังมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับที่ให้โอกาสที่คุ้มค่ากว่าการมารอ UNH ฟื้นเนี่ยอันนั้นเพื่อนๆก็ ลองไปเก็บหุ้น growth หรือว่าหุ้นกลุ่มอื่นก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่มองเห็นโอกาสในหุ้น UNH และคิดว่าการเข้าไปเก็บที่หลุมเนี่ยมันอาจจะพลิกชีวิตเราได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ลองมองไปในนั้นก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนอย่าลืมว่าเขายังมีคดีความอยู่นะ DOJ เนี่ยก็ยังคงสอบสวนอยู่นะเพื่อนว่าเกี่ยวกับคดีของ UNH นะซึ่ง UNH นะครับก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะเพื่อน ก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าทำมีท่าทีที่จะ ทุจริตอะไรแต่อย่างใดนะเขาก็พร้อมชี้แจงในทุกๆด้านนะครับ บริษัทเนี่ยน่าจะอยู่ในสายตาของหน่วยงานของรัฐไปอีกสักพักนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อนข่าวที่มันอาจจะ รุนแรงหรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือสั่งแยกธุรกิจนะระหว่าง Optum แล้วก็ United Healthcare นะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเพื่อนๆอันนั้นเรามอง worst case scenario นะฮะว่าถ้าถูกสั่งแยกธุรกิจเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะในการแข่งขันกับบริษัทอื่นได้นะครับ โดยรวมนะผมย้ำอีกทีนะครับว่าปี 2025 เนี่ยไม่น่าจะใช่ปีของ UNH นะแต่หากเพื่อนๆมองเห็น เป้าหมายที่มันไกลนะเพื่อนผมว่าโอกาสนี้นะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทยอยสะสมผมใช้คำว่าทยอยสะสมนะไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าไม้หนักๆเนาะเพราะว่าถ้าเราเข้าปุ๊บนะมันอาจจะลงต่อได้อีกนั่นเองนะครับ